สวัสดีครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A and N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะทุกคน เหมือนเดิมนะครับ ออกตัวไว้ก่อน ผมไม่ ไม่ได้โฆษณาหรือว่าสปอนเซอร์ให้เป็นสปอนเซอร์ให้เขานะครับ ก็คืออันนี้คือผมได้แกะออกมาใช้งานแล้วนะครับทุกคน ยี่ห้อตัวนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับ ดูจากภาษาอยู่ข้างกล่องแล้วเนี่ยน่าจะน่าจะมาจากจีนนะครับทุกคน แล้วก็อยู่ในตัว Shopee เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ เอ็ม ไอ มันเหมือนของเสี่ยวหมีอะครับ นะครับน่าน่าน่าจะอยู่ในเครือเดียวกันมั้งถ้าจำถ้าอันนี้คิดคิดว่านะ เพราะว่า ตัว ตาสัญลักษณ์ที่อยู่อยู่ใน Shopee อ่ะมันขึ้น M M แล้วก็ I นะครับ ซึ่งที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของเสี่ยวหมีนะครับ ก็วันนี้ จะมารีวิวนะครับ ในส่วนของตัวที่โกนหนวดไฟฟ้านะครับ เผื่อท่าน สุภาพบุรุษนะครับ หรือว่าสุภาพสตรีที่ อยากจะใช้มาในการทำความสะอาดหรือว่าโกนขนขานี่คือทำได้เนาะ แล้วก็คือหลักๆเลยก็คือโกนหนวดนะครับ ยี่ห้อของมัน ก็คือไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะ แต่ผมขออ่านตามตัว ENCHEN หรือเปล่า ถ้าไม่ถ้าถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ คือมันมีตัว C เนี่ยมันมีขึ้นตรงนี้คือผมไม่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นภาษาอะไรเนาะ แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นภาษาจีนครับทุกคนที่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือยี่ห้อของเขา ผมแกะออกมานะครับ ใช้งานก่อนมารีวิวนะครับ ก็คือ อ่า จะ ใช้ไปด้วยรีวิวไปด้วยมันอ่ากลัวมันสะดุดนะครับ ก็เลยใช้ลองใช้ดูก่อน ก็คือมันโอเคก็เลยมารีวิวแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ภาพ ของโฆษณานะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นคู่มือแต่ เป็น ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ เป็นภาษา จีนหมดเลยนะครับผม อ่ะไม่เป็นไร แต่มันก็อยู่ใน Shopee เนี่ยมันก็บอกอ่าการใช้งานเป็นภาษาไทยไว้อยู่นะครับ ก็คือเหมือนจะนำเข้ามาขายโดยคนไทยนะครับ ก็ อุปกรณ์ในกล่องก็มีตัว คู่มือนะครับ ตัวแล้วก็ตัวเครื่องนะครับผม คือ ในเครื่องเนี่ยมัน อ่าตัวนี้จะเป็นตัวปิดนะครับมาออกแล้วนะครับ จะประกอบด้วยสามใบมีดนะครับเขาบอกหนึ่ง สอง สามนะครับ อยู่ข้างในมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัวหมุนแล้วผมเปิดให้ดูมันจะหมุนยังไง นี่ครับ ตัวนี้หมุน หมุนแรงอยู่นะ จักกะจี้มือได้เลยเนี่ย เห็นไหม นะครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับทุกคน อ่า ตัวนี้เนี่ย เวลา เวลาเราโกนหนวดนะครับ คือมัน มันจะไม่หล่นออกข้างนอก มันจะ มันจะไกล มันจะปั่นแล้วก็กินเข้าไปเลย แล้วมันจะมาค้างอยู่ในตรงนี้ครับ เราก็ใช้แปรงที่เขาให้มาด้วยเนี่ย ปัดนะครับ ปัดตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถ สามารถใช้แปรงปัดปัด เคลียร์ออก แต่คือ มันก็ออกยังไม่หมดเนาะ เพราะว่ามันตรงนี้มันลึกๆ มันถ้าเกิดทำแรงเนี่ยผมก็กลัวมัน มันขาดออกนะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถถอดได้ ตัวนี้มันไหมครับ ความ ความยืดหยุ่น ความยุบตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับทุกคน นะครับ ตัวนี้แบตอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็กันน้ำได้ที่ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผม ก็หลีกเลี่ยงการแช่น้ำ หรือว่าการล้างน้ำนะครับ ให้ใช้แปรงปัดเอานะครับ แล้วก็ที่ ที่อีกอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็คือเป็นสายชาร์จนะครับ อ่า เป็น Type C นะทุกคน นี่ครับ รูชาร์จ ตัวนี้ผม อ่า ใช้เวลาชาร์จประมาณ เก้าสิบ นาทีนะครับ กว่าจะคือแบตจะเต็มนะครับผม ก็เสียบเข้าอะแดปกับอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม มัน มัน มันวิ่งไปวิ่งมาทุกคน นะครับ นะ ตัวนี้น่าจะเป็นที่กันหนวด เอ่อ กันขอบชาย เอ่อ เหมือนเคราหรือว่าอะไรที่ ที่เวลาเราตัดผมไปสามารถ มัน มันน่าจะทำได้นะตรงนี้เนาะ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะทุกคน เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่ากรัม หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนี่นะครับ ก็ ก็ไม่ได้หนักนะครับ นี่ครับ ผมเดี๋ยวจะไปพาไปดูว่าผมใช้งานนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วเราก็ทำการโกนหนวดนะครับทุกคน ก็ความรู้สึกก็ อ่ามันจั๊กจี้นิดนึงนะครับ อ่า มันรู้สึกเหมือนจะ บาดที่เนื้อของเราแต่มันไม่บาดนะครับ ก็ ค่อยๆทำค่อยๆโกนไปนะครับ มันมีทั้งหมดสามใบมีดนะครับ แล้วก็พลิกด้านกลับด้านเอาตามความถนัดของมือจับของเรานะครับ ก็ค่อยๆนะครับ เล็มๆไปเรื่อยๆนะครับ เราอยากไปโดนจุดไหนนะครับทุกคน นี่ครับ มันก็จะแบบเหมือนแบบมันดึงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าดูแล้วใบมีดน่าจะไม่คมมากเท่าไหร่นะครับ ก็แบบมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ อาจจะแบบหน่วงๆ แต่ไม่ถึงกับเจ็บนะครับทุกคน แค่หน่วงๆนะครับ นะครับ ก็ ใต้คางนะครับ มันก็เข้าได้นะทุกคน เนี่ยครับ ก็ อาจจะย้ำหน่อยบริเวณเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่ารอบแรกอาจจะไม่ตัดนะครับ เท่าไหร่นะทุกคน นะครับ ก็ตัวนะครับ เศษผงที่หล่นออกนะครับ นี่ครับ มันก็จะตกอยู่ข้างในนะทุกคนนะครับ ที่หล่นลงมาจากข้างบนนะครับ เราก็ง่ายๆนะครับ ทำความสะอาดง่ายๆโดยการใช้ แปรงนะครับ แปรงที่มาอยู่ในเซตนะครับ ปัดออกนะครับ ง่ายๆนะครับ แปรงตัวนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ปัด มันจะมีให้สองด้านนะครับ แล้วก็ปัดเลยนะครับผม ก็ตัวนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ราคาจาก หกร้อย กว่าบาทเนี่ย เหลือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน รวมค่าส่งก็ตกไป สองร้อย ประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับ ก็ราคาไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้ใน Shopee นะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเนาะ ก็คือบอกต่อนะครับ ใช้ดีแล้วบอกต่อแค่นั้นเองครับผม ก็ประหยัดเวลาเราลงได้เยอะเลยครับ ต่างจากการที่เราใช้มีดโกนนะครับผม ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ นะครับ ก็เกลี้ยงเกลาดีนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย